สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมา unbox ปากกาหมึกซึมจาก 3 แบรนด์ที่ผมเนี่ยสั่งมาตั้งแต่เดือนที่แล้วแต่ว่ายังไม่ได้มารีวิวเลยนะครับงั้นเรามาเริ่มกันที่แบรนด์ Lamy เป็นแบรนด์แรกกันเลยดีกว่าครับอันนี้เนี่ยจริงๆจะบอกว่าตอนแรกผมไม่ได้ตั้งใจว่าจะซื้อเลยแต่ผมไปเห็นโปรโมชั่นตอนช่วงตรุษจีนของเขาเนี่ยคุ้มมากๆไหนๆก็ไหนๆแล้วผมก็เลยจัดตัวสูงสุดของโมเดลนี้มาเลยเจ้าตัวนี้เนี่ยก็คือ Lamy รุ่น LX สีทองนะครับวัสดุของเขาเนี่ยจะทำมาจากอลูมิเนียมและความพิเศษของเขาเลยก็คือตัว nib เนี่ยเขาจะทำการขัดเคลือบ PVD มาทำให้ตัว nib มีความแข็งแรงสูงแล้วก็มีแรงเสียดทานที่ต่ำเหลือคือเราจะสามารถเขียนได้ลื่นขึ้นนั่นเองครับแล้วผมเนี่ยก็ซื้อตัวสุ่มหมึกมาด้วย ซึ่งแน่นอนนะครับว่าเขาใช้เป็นไซส์ International Standard ที่ผมซื้อมาเนี่ยผมอยากจะลองเอามาใช้กับตัวมูจิอลูมิเนียมด้วยว่ามันใส่กันได้ไหมนะครับ เพราะว่าก็มีหลายๆคนเนี่ยถามกันเข้ามาเยอะ และนี่เนี่ยก็เป็นของแถมที่ผมได้มา เอาจริงแค่ตัวของแถมเนี่ยก็ราคาครึ่งหนึ่งของปากกาหมึกซึมแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น nib ที่เขาเรียกกันว่า nib คันจิ แต่จริงๆแล้วตรง nib เนี่ยเขาเขียนภาษาจีนที่อ่านว่าฮั่น ซึ่งขนาดหัวเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกประมาณ 0.7 แต่ทรงของตัว nib เนี่ยมันจะเหมาะกับการเขียนภาษาจีนหรือภาษาญี่ปุ่นนะครับ เห็นกล่องใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยด้านในก็ไม่ได้มีแค่ตัว nib นะครับเขามีตัวหลอดหมึกมาให้ด้วย ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูปากกาหมึกซึมจากแบรนด์ไต้หวัน อันนี้เนี่ยก็เป็นเครื่องเขียนแบรนด์ twsbi อันแรกของผมเลย ผมว่าเขาทำแพ็กเกจมาได้เรียบหรูมากๆ แล้วด้านในเนี่ยพอเปิดกล่องออกมาก็มีความอลังการ เหมือนเราได้กล่องเครื่องมืออะไรมาสักอย่าง อันนี้เนี่ยก็จะเป็นคู่มือวิธีสูบหมึกวิธีทำความสะอาด เปิดออกมาเจอภาษาจีนแบบนี้แล้วไม่ค่อยคุ้นเคยเลยนะครับ สีที่ผมเลือกมาเนี่ยเป็นสีพิเศษก็คือสี Smoke Rose Gold จริงๆ ตอนแรกเนี่ยผมอยากจะได้สี Indigo Bronze แต่ว่ามันหมดก็เลยเลือกสีนี้มาแทน แต่พอมาดูจริงๆแล้วเนี่ยสีนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับ จริงๆ ตอนแรกเนี่ยผมกะจะซื้อสีธรรมดาด้วยซ้ำที่ผมสนใจตัวนี้เลยเนี่ยเพราะเขามีระบบ piston filling ในราคาที่ค่อนข้างย่อมเยา แล้วหลายๆคนเนี่ยก็บอกว่าความรู้สึกในการเขียนของมันเนี่ยดีซะด้วย ในกล่องเนี่ยเราก็จะได้เป็นตัวน้ำยาทำความสะอาด แล้วก็เครื่องมือแยกส่วนเพื่อทำความสะอาดด้านในมา ก็จะใช้เอาไว้สำหรับถอดในส่วนท้าย และสุดท้ายแล้วก็กลับมาที่แบรนด์เยอรมันอีกหนึ่งแบรนด์นั่นคือแบรนด์ kaweco ตัวนี้เนี่ยก็คือปากกาหมึกซึม kaweco Perkeo ถือว่าเป็นตัวเริ่มต้นของเขานะครับ สีที่ผมเลือกมาเนี่ยเป็นสีใสอาจจะมองไม่ค่อยเห็นโลโก้ ด้านในเนี่ยเขาก็จะให้ตัวหลอดหมึกสีน้ำเงินมา แล้วก็มีหลอดเปล่าๆมาให้อีกหนึ่งหลอดเผื่อใครจะใช้ syringe ในการเติมหมึก แล้วก็ผมก็สั่งตัว converter มาอีกเช่นเคย ครั้งนี้เนี่ยน่าจะยังไม่ได้ใช้แต่ว่ามีเอาไว้เผื่อก่อน ทุกคนอยากให้ผมรีวิวตัวไหนเป็นคลิปเต็มๆแบบตัวแรกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ